สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางน้อง Phami ก็เข้ามาหาอันน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดคอกไก่บ่หรือคอกงัวนี่เนาะ <laughs> สบายดีแม่จอน
สบายดี
สบายดีอีกรอบป้านุ่งสุดเฮาให้นะบ่
โดย
คักแท้นี่เนาะ สุดตะนีบ่
โดย
<laughs> อันนี้เฮ็ดคอกไก่หรือคอกงัวพ่อ
ฮะ
คอกไก่หรือคอกงัว
นี่บ่ เอาไก่แม่ของว่ากันแม่
อืมอีล่ะ
สบายดีไอ้ฮัน
โดย มาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นคอกไก่หรือคอกงัว งัวกับไก่อยู่นำกันบ่พ่อ
ไปทำไก่
อืมจักโตงัวเจ้าน่ะ
หัวนะ
โดย
โอ้ยหัวสองตัว
งัวสองโตโอ้ สิมุ่งไปแบบใดนี่ฮะพ่อ
มุ่งแบบ นั่นมาเลยแล้วนี่เชียงมันช่วงกลาง มาช่วงกลางนี่สิอันนั้นชี้ใส่นะ
โดยโดย
นี่
น้องแดงก็เป็นบ่น้องแดง ฮะ <laughs>
บ่เป็น
ซอยพ่อจับไม้จับหยังติ
เลย
จับไม่แล้ว
เออ เป็นสิเฮ็ดคอกงัวพี่น้องเอ้ย
เขาเจ็บเข้าส่งกูเกือบตอด
เป็นหยังอะนะ
ขี้เข็บ
ขี้เข็บตอด
อืม
เบื้องใด โอ้คือไข่แหละบ่ได้ใส่หยังบ่นะ
กูกินใจจะปวดเลย
กินยาแก้ปวดเลย
เลย
ใหญ่บ่แม่
ใหญ่เล็กเข็บ
อืมยังเจ็บอยู่บ่ตอนนี้
อืม
ตะขาบนะพี่น้องตะขาบครบเพิ่น
ยืมบ่จึงมาฉังได้ตายกูงมบ่ป้าขี้เข็บบ่ได้ใช้สินเมื่อว่ายืมสินได้บ่บ่โตบ่ขี้เข็บ
<laughs>
เกือบตอดกูว่าโอ้ยว่ะ
สุดเพิ่นน่ะนะ
เฉพาะมันอยาก
<laughs> สลองสุดใหม่บ่ บ่มีเลื่อยบ่พ่อ
มันมีอะไรนะ
อืม
มันจะตัดเอาทีละ
เฮ็ดคอกงัวคอกไก่นำเพิ่นว่า
เห็นว่า ประมาณ
มันมัน
มาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าสิออกมาเป็นแบบใดทางพ่อน้องแดงเพิ่นลงมือเองงานนี่ <laughs> น้องแดงกับพ่อ <laughs>
นี่ดอก
ตะปูยังอยู่บ่ซะ
มันอยู่
อืม มีงานบ่ในบ้านนี่ คือเห็นรถเพิ่นเที่ยวหลายแท้แม่ มีบุญบ่
อ่านบ่
จักงู
รถเที่ยวนะ เฮ็ดทางนี่แหละ
โอ้
เฮ็ดทางหัวคำเลย
โดยโดย
เอาคำนั่นลง
ตัวนี้เสาไม้สังไพ่เลยบ่ตัวนี้ไม้ไผ่เลยบ่
แล้วก็
เสาไม้สังไพ่เลยบ่
ให้เลย
อืม
นะลูก บนนัก
อ่ะเพิ่นช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งสามคน มาให้จับช่วยเจ้า คือเซแท้เพาะ
นี่บ่ ทำยังไง
เยี่ยมเด้อ
นี่ไม่ต่อเอาต่อกัน
เอาทางด้ามมันหั่นล่ะตำ บ่มีเสาเนาะแดงเนาะ
เลย
เสาใหญ่แน่
นี่เขา นี่เด้อ น่ะอันนี้ต่อกัน นี่ต่อไปกันนี่
เพิ่นเฮ็ดกว้างอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะไม้เพิ่นสิถึงอยู่บ่นี่ <laughs> จักเพิ่นสิเฮ็ดไปแบบใดนี่เนาะ
ดอกบ่ค่ะ
เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่บ่นาง บ่เคยครั้งแรกบ่ อืม ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อน้องแดงเพิ่นลงมือเอง มื้อนี้มีเมียอันเป็นกำลังใจให้ <laughs> พอได้จับไม้จับหยังช่วยกันเนาะ
ได้บ่ได้บ่
เจ้าสิเอาหยังมุงค่ะเพาะหญ้าบ่ หรือว่าสังกะสีเก่า
นั่นก็สีไข่
อืมสังกะสีเก่ามุง
ได้บ่โอ้
หยังอะนะ <laughs>
นี่ มันก็ที่มันอยู่ไว้ นี่
แอมฟ้ากระจาดบ่เจ้าสิแอมบ่เฮาสิซื้อมาให้
มันก็ตัดนะ
แม่น
เออออกมาได้ นี่ทำได้ นี่อะไรนี่
เฮ็ดให้แน่นนายเด้อพ่อเด้อ
นี่นี่
<laughs>
ทำมันนี่นี่ นี่ อันนี้ ทำให้เราหาหาต้องการนี้ ไม่นะไม่ได้เลย นี่ก็ได้
เอาลงมาต่อข้างล่างก่อนก็ได้
มาได้
<laughs>
มามา
อ่ะเอาลงมาต่อข้างล่างก่อนก็ได้เนาะ
คน เอา เอาโยก เอาได้ไงไม่ได้ว่า อะไรบ้าง
เออได้อะ
แล้วสิ ตัวกลางนี่ก็สิใส่ไม้บ่พอ
ก็
ตัวกลางก็สิใส่ต่างหากอีกบ่
จะหา
อืม
มันพูดมา การหาการแต่ตอนนี้ช่วงนึง ต้องพูดไปที่นี่ นี่นี่ นี่
เสามันน้อยเนาะมันก็เลยโยเยโยเย
น้อย น้อยนี่ตัดนี่ เขา
อันนี้หาแนวมามัดบ่
นี่มัน เอามันบ่ทำไมได้
ชุเจ้าขุดเลิกอยู่บ่สะพอนี่นะ
ได้สิได้
อืม
มันแค่สิเขามันทำลง อ่าเนี่ย
ถือว่าซุเพิ่นก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพี่น้องสามคนแม่ลูก พ่อแม่ลูกช่วยกันเพิ่นว่าเฮ็ดทั้งคอกงัวคอกไก่เพิ่นว่า อ่ะก็ดีแหละเนาะผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ ดีใจนำพี่น้องเอ้ยที่ว่ารู้จักเฮ็ดรู้จักหาเพิ่นช่วยเข้ามาแหละเนาะ เสากลางนี่จักเสาพอสองบ่
สอง
อืม อ่าเสาไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ยไม้ไผ่ สิทนอยู่บ่เนาะ <laughs> คือแบบนี้คือสิโอเคอยู่เฮาว่าแบบนี้เนาะแม่จอน
โดย
ทนกันนั่นแหละ
เฮ็ดชั่วคราวเนาะ น้องแดงก็บุกซอยพ่อเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ระวังไม่งอดเด้อตุ
เนื้อแก้แล้ว มันงอดเขาส่งคอยอ่ะ
<laughs> เจ็บเติบเด้อฮะ
โอ้
นี่มันยาวๆนะวะ ถ้าอยู่ลูกหมูเนี่ย
บ่มีไม้เนาะพ่อเนาะ มีแต่กระเทินเบิด
มันเขาจะได้ซื้อนะนี่
ถ้าว่ามีเสาเฮ็ดจบเจือเฮาว่าคือสิได้อยู่เฮาว่า
ถ้าเขาขายด้วยขายด้วย มีเสาไหมคะเนี่ย
ถ้าว่ามีแบบนั้นเนาะ จักหกเจ็ดเสาคือสิได้อยู่เฮาว่า
ได้อยู่
อันนี้มีแต่กระเทินเบิดพี่น้องเอ้ย ไม้มีแต่น้อยๆไม้แม่นดอกเบิดแล้วเนาะ อ่า คือไม้แบบนี้มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องมันน้อย
น้อยโพด
ถ้าว่าได้ส่ำนี้ มันบ่มีผู้ขายแม่นบ่ไม้ส่ำนี้ก็
มันบ่มีแหละ
หายากซ้ำเสาก็ได้
มัดแม่
หายากเลย
แบบไม้มันกระดอกบ่เลยเนาะแม่เนาะ ตัวนี้ได้สับบ่ได้มันสั่นโพดบ่
นี่
เฮ็ดตัวนี้ได้ซะ
นี่ตัวนี้ นี่เขาเสียบนี่ นี่นี่
มันหลอกบ่
นี่นะนี่ตัวใหญ่นี่
ฮะ
ใช่รักนี่นี่ตัวใหญ่นะ
รัก
นี่ใช่
ได้บ่ตัวนี้
ได้บ่
ถ้ารักถ้ารักใหม่บ่
ก็ลักกลางหั่นแหละ
รักกลางเนี่ย
ถ้ากลางมันเอาแต่พุ่นมันสูง
อืม
เดี๋ยวตัดเอาเลยตัวนั้น
เอา
โดยโดยโดย
โอ้คุณก็เอา
อ่ะจัดการรถพอเอ้ยซะถ้าว่าแบบใดโอเคกันเนาะ
มาตัดแล้ว
<laughs>
หาแต่ไม้หาแต่ไม้นี่แหละนี่ควางนี่นี่ มีไม้ควางนี่ตัดสี อะไรนี่ นี่ มันก็งานอยู่ที่นี่ นี่
โอ้แบบนั้นบ่
ไอ้มุมมาควางนี่นะควางนี่
ไม่กระเทินเนาะ
มาควางนี่ นี่ไม้ ไม่แน่หรอก
ดอกมาเลยเนาะน้องเนาะ เจ้าระวังไม่งอดเด้อแม่เด้อ ไม้นี่พอดีพื้นดังเนาะอันนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดบ่ได้ดอกแม่เอ้ย
ตกไปแล้ว
ดอกบ่เลย
วิแหละทานเบิด
อ่า เนาะพี่น้องเอ้ย สิว่าแนวใดอันนี้อยากเฮ็ดคอกงัวเพิ่นก็ได้ ไม้ก็มันดอกเบิดเลย เฮ็ดคอกงัวคอกไก่บ่ ทั้งเฮ็ดคอกงัวคอกไก่ สบายดีบักล่ะ เจ้าเฮ็ดเวียกซอยแม่ซอยพ่อเด้อ จะมาไส
มาแต่ลิ้นเกม
เออมาแต่ลิ้นไผสิมาแต่ลิ้นซอยเวียกพ่อแม่แหละใหญ่เป็นผู้บ่าวเลยยินแล้วบ่อ้ายบอกค่ะ เด้นี่เก็บไม้เก็บหยังซอยพ่อซอยแม่หั้นแหละน้องเอ้ย ใหญ่แล้วเด้สิบปลายปีเลย ช่วยกันช่วยเอื้อยหั้นแหละเฮ็ดคอกไก่คอกหยัง พากันเก็บไม้เก็บหยังห้ามเอากับเอื้อยค่ะ พอซอยพ่อซอยแม่ได้แล้วก็ซอยน้องเอ้ย ดีกว่าไปลิ้นเนาะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อย ซอยเอื้อยแดงหั้นแหละจะบ่เห็นว่าเราแฮงน้อยซ้ำ ซอยกันหาไม้หามามาใส่ เลือกเบิ่งน้องเอ้ยตัวใดอันมันเป็นตาก็เอาถ้าว่ามันบ่โอเคก็ บ่เอาเอาไว้ดัง คนไปให้เพิ่น นี่นะแถวนี้คนไป อ่า
ไม่แล้วไป
ไม่
ไม้มันดอกบ่ละสิเป็นตาอยู่บ่เนาะพ่อเนาะ
มีไม้แล้ว
อ่าไม้ดอกบ่แหละพี่น้องเอ้ย หาเสาก็บ่มีเดี๋ยวสิไปหาในใช้ให้เพิ่นอันนี้
ที่ใหม่เป็นอะไรวะ
อ่า
เช้าก็ดีเนาะในน้องถึง
ชาวเขา ได้บ่นี่นะ
ทำ ในเนาะ
คันสิซื้อเสาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะน้อง Phami นี่ก็ มันมันบ่มีเสาเนาะจักสิไปหาในไส
ย่าย่าแล้วเขา
ยากซ้ำเสาก็ได้ อ่า โอเคซะเนาะ เฮาก็ เบิ่งไปหาถามเบิ่งเสาก่อนในไสสิมีแน่ เสาเฮ็ดคอกงัวคอกไก่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาคิดว่าเจ้าสิเฮ็ดคอกไก่น้อย
นี่ไม่
ๆมันบ่มีเนาะ
มันมีไม่แล้ว
อ่าๆๆเออพิจารณาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยสิเอาแนวใด เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาหาพ่อน้องแดงกับน้องแดงเพิ่น เฮ็ดคอกงัวคอกไก่แนวใดพี่น้องสิเป็นตาอยู่บ่อันนี้น้องแดงว่าสิเป็นตาอยู่บ่ <laughs> เป็นตาสิอยู่ดนอยู่บ่เจ้าวะ
แม่นแม่น
อืม อ้ายคือว่าสิบ่ส่งแท้อันนี้เนาะ ไม้ไผ่ไม้อันนั้น มีแต่พาน้องเฮ็ดเด้อแม่เด้อ
โดย
บอกเพิ่นหั้นแหละลูกก็ได้ทั้งสองคนทั้งน้องบิวแล้วก็น้องตูมเฮาเป็นแม่แม่เอ้ย บอกสอนเพิ่น
โดย
ยามว่างก็จังไปลิ้นก็ได้หั้นนะเฮ็ดเวียกก่อนถ้าว่ายามมีเวียกก็เนาะ ช่วยกันแหละกับเอื้อยกับเจ้าหั้นแหละ
ตัวบ่ตัวบ่เลยลูก
ใหญ่เลย
ลงกันแล้ว
ก็โอเคน้องหล่าสำหรับคลิปนี้ก็อ้ายเดี๋ยวสิไปเบิ่งเสาเบิ่งหยังก่อนเนาะค่ะว่ามันมีก็สิซื้อมาให้ ถ้าว่าอันใดก็เนาะจังว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแหละน้องเอ้ย สบายดีโดยมีแต่เก็บท่อนไว้เด้อแม่เด้อ เป็นเสาเป็นหยังกะ อ่าเก็บไว้เนาะ เดี๋ยวสิพิจารณาเบิ่งก่อนว่ามันสิได้เสาแบบใดพี่น้องเอ้ย
ไปบ่นี่
มันสิเป็นอยู่บ่คอกงัวคอกไก่นี่ก็ได้ มันบ่เป็นตาพี่น้องเอ้ยไม้มันดอกเบิดเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องแพรวกับน้อง Phami ซื้อนู่นนั่นนี่มาให้เพิ่นหลายแนวอยู่เนาะ อ่ะจังไดคลิปนี้ก็สิขอโตไปซื้อแนวอยู่แนวกินให้สร้างทางน้องแพรวอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี